อยากแบ่งปัน
เอาอย่าเฝ้าเด้อ
แมน
แนวทางเนาะค่ะ
อยากแบ่งปันแนวทางเนาะค่ะเนาะ
เฝ้า เฝ้าให้ค่อย
สิสิซื้ออันนะแม่
เอาวันนี้มาฟังตัวเลขเจ๊จินดาเราบอกว่าถือซื้อบ่ซื้อบ่เป็นหยังอยากเว้าสู่ฟังแบ่งปันแนวทาง
แมนซื้อบ่ซื้อว่าเป็นหยังค่ะ
เป็นเลขฟันบ่ค่ะเจ๊
อันนั้น
เลขมาจะใส่
มักในใจเนี่ยค่ะเรียกมักเฮี้ยง
อ๋อค่ะ
ค่ะ
คือมีหมูขายลอตเตอรี่น้ำกันเพิ่นเพิ่นตายเนาะค่ะเพิ่นกับมักคนซื้อเลขก็อายุเพิ่นหาสิบเจ็ดก็เลยสิซื้อหาสิบเจ็ดน้ำเพิ่น
อืม
นะคะ
หืม
เพิ่นตายที่ที่เผาผู้อื่น
มันยัง มันยังปู
เลขตัวเดียวกับเลขพระอาจารย์ของท่านครับ
เอา ถือหู
เพิ่นคือห้องจังซั่นถือหู
ถือหูปูแล้วบัด อืม
เนาะ
อืม เอาเอาว่าท่าน
สิ
เราพ่วมเสียวตัวเลขแล้วมาโชว์
อืมอืมเรากำลังอาจารย์กำลัง
โอ้นั่นแหละ
โอ้
หาตัวเลขมาให้ครับ
ยไอ้ค่อยเว้าก่อน
<laughs>
เออ คือยังสี่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อาน้ำโมขายลอตเตอรี่น้ำกันแล้วเพิ่นเพิ่นเพิ่นเพิ่งเสียเมื่อวานนี่บื้ออื่นนี่สิเผาเพิ่นเพิ่นอายุห้าสิบเจ็ดปี ไม่ฉะนั้นสิซื้อห้าสิบเจ็ดเพิ่นมาในมือนี่มานำ
ค่ะ
เพิ่นว่า
โอ้เพิ่นมาน้ำเจ้เมื่อเนี่ย
มื้อนี้เพิ่นก็มา
แม่น
ห้าเจ็ดเท่านั้นแม่นวะ
สิซื้อหัน เก้าหกเจ็ด
เก้าหกเจ็ดเอา
แม่นค่ะสิซื้อเก้าหกเจ็ดค่ะ
เจจินดา
อืม
เก้าหกเจ็ด
สิซื้อ ห้าเจ็ดแล้วก็แปดห้าซ้ำนี่แหละค่ะ
ห้าเจ็ด แล้วก็แปดห้า
จ้ะ
สิซื้อเท่านี้เห็นบ่เจ๊
บ่แล้วยังมีหกแปดอยู่
โอ้ยหกแปด
นั่นแหละค่ะสิซื้อ
น้ำต่อมันบ่ค่ะ
เก้า
เลขงวดนี้ค่ะ
หก
มักมัก นะ
เก้าหกเจ็ด
อืม
แล้วตัวใดอีก
มีห้าเจ็ดแล้วก็หกแปดเนี่ยค่ะ
ห้าเจ็ด
เจ้าสิอยู่นี่หรือเจ้าสิเมียบ้านอยู่
หกแปดห้าแปด
เมื่อ
เตี้ยข้าสันขอกะสิขี่มอเตอร์ไซค์แม่ก่อนเด้อ
เอาข่อยคือได้ยินว่าห้าแปด
แม่นหาแปดค่อยก็เอาสามหางนี่เพราะว่ามันสิไล่กัน
หกแปดนั่นเนาะ
จ้าเฮงๆค่ะ แม่น
โอ้
สิซื้องวดนี่งวดบางอย่างค่ะถือคิวบ่หลายเนาะ
ไอ้ตัวผู้ใด
ข่อยโทรมาบอกพันสี่หนึ่งกันสี่ศูนย์จัดจวดแล้ว
บ่เอาเสียเก่าตาสี่ศูนย์ ดวงบ่คันมีบ่ได้โทษผู้บอกแต่ว่าดวงเจ้าของบ่มีแต่ว่าคือว่าเราต้องถือกหลายแล้วเพราะว่า
โอ้เนาะ
ครับเรียนแล้วพ่อ
อันนู้นก็ซื้อสี่ศูนย์สี่หนึ่งนี่แล้วเออมักอยู่ว่าดิ
จ้า
จ้า
จ้าสวัสดีค่ะ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณตาคุณเจ้านั่นทรงเด้อคุณปู่คุณย่า
ครับเดินทางปลอดเดินทาง
ค่ะ
ทาง
ปลอดภัย
เดินทางปลอดภัยจ้า
ปลอดภัยค่ะ
ไปอีกนะ
สายบุญแล้วสายตรง
นั่นแหละ
นี่แม่นบ่ถือบ่
มือนั่นมือ
แมนถึกเรื่องถึก
ครับตอนนี้ร่าง
ถึก
จับ
เทียมมัน
ถึกคักแน่
โซ่ไหม
ครับครับพี่น้องครับ
ละค่ะนี่ค่ะ
ถือกแล้วแม่นบ่
อันนี้เนาะค่ะเนาะ เป็นเลขมากแล้วก็เลขที่สิซื้อเพราะว่า คิดว่ามันสิมาเจ็ดกันยังอยู่หกกันยังอยู่มีความรู้สึก
เจ้าจังสี่ดู
นี่ค่ะ
เออเออเออเดี๋ยวมาไกลเออเอออยู่บางตัวเออ
นี่ละค่ะ มีความรู้สึกว่า
หันมาทางเพียน้ำเจรอบๆอืม
เนี่ยเลขที่ซื้องวดนี้
อันนี้คือเลขเจมากครับ
มักกะซื้อน้ำเนาะค่ะเนาะบ่มักกะผ่านไป อันนี้คือเป็นแนวทาง เอาไว้พิจารณาเบิ่งรวบรวมเข้าใจกันมักกะซื้อเอาบ่มักกะผ่านเนาะ
ค่ะ
นี่นะคะ คือบางอย่างนี่ก็เจ็ดหกสี่สี่หกเจ็ดบานนี่ก็มาเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหกสี่หกหกสี่มาจวดเลยค่ะ <laughs> แมน
ได้ร้านแล้วครับ
ฮะ
เราก็หันมันหลายคนได้
ได้พอฟังอยู่
ที่
พอฟังพอมวนในหูอยู่ค่ะ
ครับ
แมนกับมาลางมาบนเนาะได้ถอดทั้งลางทั้งบนพอละ <laughs>
โอ้ย
เอาแน่นอนแน่นอน
มันคักแต่ที่ได้หลายพันใดที่
แม่นพันได้กินได้อยากบีเจลาบันนี้จะพ่อข่อยได้ถอดทั้งลางทั้งบนอีหลีเขา <laughs>
อ่า แต่ว่าตัวเจ้าถอดทั้งล่างทั้งบนผลบ่แม่น
มันบ่แมน
อืม
มันน่ะมันบ่แมนถ้าจะเจ้าของหัน มาทอดเมื่อบอกว่าโทรไปหาหมู่กับสี่หนึ่งสี่ศูนย์
อืม
ข้างบนกับหกเจ็ดเจ็ดหกเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าหกสี่สี่หกบอกค่ะหกสี่สี่
อืม
เพี้ยนเพี้ยนเฮาเฮาบ่มักหมู่เสี่ยวกัน <laughs> สี่ศูนย์เพี้ยนห้าศูนย์เพี้ยนเออ
ค่ะ
เฮามักตัวนี้แม่ก็ก็ว่าเสียนะ
ค่ะเอา
นี่ล่ะค่ะ
อันนี้งวดนี้เนาะ
นี่งวดนี้เนาะค่ะเนาะ
งวดวันที่หนึ่งเนี่ย
กระจักสิว่าจังไดเนาะบอกจังไดหมู่กับบ่ถือน้ำฮอดหมู่กับลักซื้อผู้เดียวกับแม่นความเพิ่นว่า
ค่ะ
แล้วสมน้ำหน้าที่เขาด่าแต่อีจินดา <laughs>
ตัวบอกหมู
หมู่ว่าหมู่สิเอาแต่สี่ศูนย์สี่หนึ่งมันสิมานะ
เอาวันนี้มั่นใจแล้วมันได้ครับเจ้วันที่ยี่สิบเลยได้มือนี่ เด็ก
เมื่อนี้บ่ค่ะเนาะ
อวยให้มันถือข้างเลยมั้งล่ะมันบ่แม่นเท่าต้อง
เมื่อ เมื่อนี้นี่กันนี้แล้วนี่แล้ว
บ่บอก
หกเจ็ด
แมนคิดว่ามันสิมาซุมนี่แหละค่ะมันบ่หนีไกลกันเลย เพราะว่าก็สิว่าจังซั่นเนาะค่ะเนาะ อัน ฝันเห็นเพิ่น
โอ้ยกล้องก็คือถือคู่บาเนาะบาดนี้
นี่นะคะฝันเห็นเพิ่นไกลเคียงกัน
อืม
ฝันเห็นอัน อีพ่อข่อย
อืม
<laughs> พ่อลุงไง <laughs> ก็เลยคิดว่ามันจะเป็นตัวนี้ค่ะ
หกเจ็ด
ค่ะ
เก้าหกเจ็ดสามตัวนะครับ
จ้ะ แมนค่ะ
ห้าเจ็ดหกแปดห้าแปดสองตัวครับ
จ้ะ นี่แหละค่ะ มากกะซื้อซื้อน้ำเนาะค่ะเนาะ
อืม
เอามากกะผ่านไปเนาะ
โทรศัพท์หนูด้วย
แต่แต่นี่มากมากเลยสิซื้อ
เจนี่มาคักแล้ววันต่อมือนี่วันที่ยี่สิบแล้ว
มากคักแล้วค่ะ แม่นค่ะ บาดนี้ก็มาสิมาเรียบ สิมาล่องเอาแบบวันที่สามสิบเพราะว่าสิได้เฮ็ดขันบาสีอันอหย่างบาสีพุ่มเนาะ
ค่ะ
สิมาเปิดเอาโซกเอาซับอยู่นี่เนาะ
วันที่สามสิบสิครับ
คัน จ้าคันมันจีรหัสตรงกันเปิ้นก็สิยิงเพิ่นป้งเลยนะ <laughs> นี่แหละค่ะ
วันที่สามสิบเนาะค่ะ เปิดรหัสค่ะ
แม่นะคะ เพิ่นก็เพิ่นมาเมื่อนั้นเพิ่นก็บอกว่าให้ เพิ่นว่าวันที่สามสิบ
สามสิบเนาะ
แม่น เอาตัวเดียวคันเขียนถ้าฟังเบิ่งก่อนเด้อค่ะจะเฝ้าไป
เอา ค่ะ
คันเห็นเห็นลอตเตอรี่ก็หยิบใบจักใบสองใบเนาะ
สามสิบ จัดเต็มว่าสั่น
จากเต็ม
สามสิบนี่ก็ตรงกันกับอันยาแสงแก้วมณีโชติเพิ่นบอกว่าวันที่สามสิบคือกัน
แม่น
บัดนี้องค์ปูเราเป็นปูแมันบ่ปูหยังเหรอ
แม่ปูปูปูฤาษีตาทิพย์
ปูฤาษีตาทิพย์แมันบ่
จ้า ในเมื่อวันที่สามสิบพันเพิ่นสิให้จินดาไปหาหมอแค้นมา
อืม
เพิ่นสิล่ำเปิดโศกเปิดซับ ก็สิย่องย่องแยงแยงเนาะปูญาเพิ่น
อืม
ฮะ นั่นแหละค่ะ ก็สิให้เพิ่นมาเป่าให้นะคะ
เตี้ย ค่ะ
เอาให้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะมักกะ คอยหยิบจับลอตเตอรี่แล้วค่ะเนาะบ่มักกะผ่านไปเนาะอันนี้คือแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางมีการการลงทุนมีความเสี่ยงสูงแม่นบ่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ผิดถือก็เป็นได้เนาะ
แมน
ถือผิดก็ ก็บ่ว่ากันเนาะ
ให้ไว้เป็นแนวทางเด้อเจ้เพิ่นให้ไว้เป็นแนวทางพี่น้อง
จ้า อันนี้ไผไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะผิดถึกจะว่ากันเนาะค่ะเนาะบุญวาสนาเฮามันบ่คือกัน
จ้า
ค่ะ
ขนาดผัวกันยังเอาคนละคน
อืม
มาฮะที่อยากเอาผู้เดียวกันเมื่อไหร่ด้วย
แมนนะมันกันยังสิเอาผู้เดียวกันบ่ได้อะค่ะ อย่าว่ากันเนาะค่ะเนาะเอา
ค่ะ
มักกระจวดเด้อค่ะเด้อไปหาหยิบลอตเตอรี่รัฐบาลไว้จักใบสองใบเนาะค่ะอุดหนุนเพิ่นเนี่ยตอนนี้เพิ่นอยากใส่ทรัพย์หลายเนาะ
ค่ะ
จ้า
เอาพี่น้อง
ค่ะ
สาธุค่ะ
ขอบคุณเจ๊จินดานะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะบ้า
ขอบคุณค่ะเจ๊จินดา
ค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขนะคะมือนี้เนาะค่ะ อาจจะมีตัวเลขแนวทางจากเจ๊จินดานะคะ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นอยากแบ่งปันเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ตัวเลขเก้าหกเจ็ดนะคะ เพิ่นเป็นเลขมากเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นมากเก้าหกเจ็ดเพิ่นสิซื้อห้าเจ็ดแปดห้าและหกแปดนี่เนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะทางช่องนะคะก็เป็นสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ผิดถูกกายาวาให้กันเด้อค่ะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ ถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยเก็บไว้ พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอร์ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ